ผีมันน่าจะอยู่ฝั่งนั้นอะ ฝั่งนั้นหมดเลย ชื่อดิ
ผีมาผีมา
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
เพื่อนครับ
ผีอยู่ตรงไหนครับ ถามว่าผีอยู่ตรงไหนก็ไม่ตอบโอ้ยหยิ่งจังเลยอะ เศร้าใจมาก หยิ่งเกินเพื่อนถามว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่บอกก็ <laughs> เคยมาเขียมตรงนี้เนี่ย ไป
เฮ้ยเปิดประตูยังเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันเป็นเกมผีเด้เฮ้ยไม่ใช่เกมเล่นซ่อนแอบเนี่ย อ่ะมาดิไอ้เพื่อน เอ้าทำไมมันล็อก เอ้า เออเอามาเลยเอามาเลยผีผีฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันผีฆ่ามันดิเอ้าทำไมไม่ฆ่ามันอ่ะ ผี มันอยู่ต่อหน้าเลยนะเฮ้ย ทำไมไม่ฆ่ามันเฮ้ยด้านหลัง เฮ้ย ทำไมไม่ฆ่ามันอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ฆ่ามันอ่ะมันอยู่ตรงนี้ฆ่ามันดิโอ้ <laughs> ปล่อยให้รอดไปเฉยเลย โลซ่า เพื่อนยังไม่ตายอ่ะเพื่อนยังอยู่ครบ อะไรอ่ะ รอนมาหน่อยแล้วกัน ขอรอนมาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยใครตายอ่ะ โซล่าครับโซล่า <laughs> คือหญิงเองนะโซล่า เจ้าหญิงเองเจ้าไม่ตอบข้าสมควรตายแล้ว เจ้าสมควรตาย <laughs> สมควรตายเอ้ยชุบดีไหมไม่ชุบดีกว่าเนาะ เอ้ยชุบเนี่ยสงสารสงสาร
โอ้โห หัวเลยผีมาหากู
ตามมาครับตามมาเดี๋ยวแบกเอง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะพาไปตายพวกโง่ ตามมาตามมาตามมา พาไปตาย ห้องไหนผีอยู่อ่ะ เอ้ห้องนี้มันเป็นห้องลับดิ ขอเข้าไปหน่อย ห้องนี้ไม่มีอะไร มั้ง เอ้า เพื่อนออกไปได้หรอ ตายว้าไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้เพื่อนช่วยด้วย เฮ้ยมันจะเอ๋เลย ด้านหลังเพื่อนด้านหลังด้านหลังด้านหลังอย่าไป เออกูว่าแล้ว ไม่มียาด้วยดิ ขอแสดงความเสียใจกับพี่ชื่ออะไรวะ โลนซ่าเหรอ ขอแสดงความเสียใจกับพี่โลนซ่าด้วยนะฮะ ฮิบอกว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปไงเออไม่เข้าใจเลยตายซะ ไม่มีไม่มี บอกว่าอย่าไปไม่เชื่อไง เพื่อนมียาไหมเพื่อนชุบชุบหน่อยมียาไหม โอเคโอเค บอกว่าอย่าไปไง ไม่จะอีเลย เห็นไหมตาย ห้องนี้ไม่มีอะไรหรอก โอ้ยด้านหน้าแน่นอน รอดูชะตากรรมต่อไปนะฮะ เย้ <laughs> เฮ้ย เอามันอีกคนตายตายเอามันอีกคนซะผีฆ่ามันอยู่ข้างหน้าไอ้ฟองไม่เห็นเหรอผีตาบอดเหรอ ดูดิท้าทายอำนาจมืด อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ กุญแจเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเราแยกไปดีกว่าวะ เราจะไปหาเปิดห้องนั้นดีกว่า ห้องนั้นยังไม่เปิดนี่ ใช้กุญแจไหนเปิดอะ เขียนละ เยี่ยมเลยครับผม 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 <laughs> ไม่มีเคยมียาด้วยแหละ เฮ้ยเปิดห้องได้แล้วเสียดายอ่ะเปิดห้องได้แล้วเมื่อกี้โอ้